นี่คือตัวละครแจกฟรีจากซีรีส์ G Quack แต่คุณทราบไหมครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเก่งเกินไปจนไม่มีหุ่นตัวไหนที่เหมาะกับมันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Shiiko Sugai เป็นคนขับสายโจมตีระดับ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดที่แจกตัวนี้จะเหมาะกับใครขับหุ่นไหนได้บ้าง แล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันเก่งเกินไปจนไม่มีใครที่เหมาะสมกับมันในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กัน ก่อนจะไปนะครับรบกวนเพื่อนๆสละเวลาสักนิดหนึ่งกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกสักครู่ครับ GameStation Top Up บริการเติมเกมมือถือที่ประหยัดกว่าเติมเอง มีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at GameStation Top Up หรือ Facebook Fanpage GameStation Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand วันนี้กลับมาใน SD Gundam G Generation Eternal กันอีกหนึ่งคลิป เมื่อวานนะครับ ทางอนิเมะของ G Quack เนี่ยเขาก็ได้มี episode หกนะครับ คือส่วนตัวผมไม่ได้ดูนะ ต้องขออภัย แต่ว่าเขามีของรางวัลในเกมนะครับ เป็นคนขับตัวใหม่ระดับ เอส เอส อาร์ ผมทราบว่าทุกคนน่าจะได้มาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็ไปคลิกดูในกล่องจดหมายกันแล้วกัน ตัวละครนี้นะครับเป็น pilot สายโจมตีนะครับระดับ เอส เอส อาร์ เลยชื่อถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูอนิเมะนะครับ Shiiko Sugai เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องการโจมตีประชิดนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอน intro ว่ามันโดดเด่นซะจนไม่มีหุ่นตัวไหนที่เหมาะสมที่จะเอามาให้น้องขับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถพื้นฐานกันก่อน ก่อนอื่นเลยพามาดูค่าสถานะเบื้องต้นตอนที่เลเวลเต็มนะครับ จะเห็นว่าค่าโจมตีระยะไกลเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แต้ม แต่ว่าค่าโจมตีประชิดนะครับโดดไปถึง หกร้อยแปดสิบหก แต้มนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะใช้ได้ในระดับของ เอส เอส อาร์ นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Pilot ระดับ ยู อาร์ เนี่ย ค่าโจมตีประชิดเนี่ยมันจะโดดไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ในระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ถือว่าสูงแล้ว แต่ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ตัวน้องเองเนี่ยยังมีสกิล support แล้วก็ ability ที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับในส่วนของสกิลนะครับเขาก็จะมีมา สอง สกิลด้วยกันก็คือสกิลเพิ่ม move นะครับหนึ่งช่อง High Speed Level หนึ่ง แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสกิล Attack Burst Level สาม เพิ่มพลังโจมตีให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ในเลเวลของคนขับระดับ ยู อาร์ เนี่ย Attack Burst มันก็จะเป็นเลเวลสี่ เลเวลห้า ใช่ไหมครับ สามารถเพิ่มได้สูงสุดแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ Attack Burst Level สาม นะครับ เพิ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ Ability นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Increase Own Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ใช่ Attack นะครับต้องบอกก่อนว่า Damage เนี่ยมันก็คือ Damage Output ที่เราทำได้เป็น Damage ตอนปลายนะครับ แล้วก็มีมาให้ถึง เลเวล สาม จะบอกว่าการเพิ่ม Damage Increase เนี่ยโอเคในต้นเกมที่คุณยังตีเบา ยังเลเวลไม่ตัน หุ่นไม่ตันเนี่ย Damage Increase มันจะเห็นผลน้อยมาก แต่ว่าถ้าคุณขับหุ่นที่มันแบบเก่งมากๆนะครับ เช่นอาจจะเป็นหุ่น สาม ดาวสกิลตัน คนขับก็เลเวลตันด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมีสกิลที่มันเป็น Damage Increase เนี่ยมันจะเห็นผลมากกว่าสกิลประเภท Attack เยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการคำนวณที่ Damage Output ต่อมานะครับที่ Ability ที่สองนะครับก็จะเป็น Increase Melee Attack Level สาม อันนี้ก็แน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับว่าน้องเกิดมาเพื่อขับหุ่นตีประชิดเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเอาไปนั่งหุ่นตีไกลไม่ได้นะเพียงแต่ความสามารถของน้องเนี่ยมันจะเฉิดฉายได้สูงสุดนะครับเมื่อขับหุ่นตีประชิดนั่นเองต่อมานะครับเป็น ability ที่สามนะครับ อี เอฟ เอส เอฟ ยู ซี นะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นสหพันธ์โลกเนาะได้มาที่เลเวลสองนะครับเมื่อขับหุ่นในตระกูลของสหพันธ์โลกของ ยู ซี เนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีนะครับให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการหลบหลีกให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตรงนี้เองนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนเพราะว่ายังไม่มีหุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ขวัญอย่างแท้จริงก็แล้วกันไอหุ่นประเภท ยู อาร์ เนี่ยผมขออนุญาตตัดออกไปถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับหุ่น ยู อาร์ ตัวไหนที่มี skill ตีประชิดเนี่ยขับได้หมดแต่คุณจะเอาน้องที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยไปขับหุ่น ยู อาร์ ทำไมสู้คุณเอา pilot คู่มันที่เป็น ยู อาร์ เนี่ยไปขับมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหุ่น ยู อาร์ ไม่พูดถึงมาดูหุ่นระดับ เอส เอส อาร์ ที่มีในปัจจุบันนะครับคัดเฉพาะสายโจมตีมาให้นะครับตัวแรกนะครับเปิดมาก็เป็นหุ่นกาชาเลยกันดั้ม เอฟ เก้าสิบ นะครับจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่มีนะครับแต่ถ้าใครมีก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำนะครับที่ว่าสามารถเอาน้องมาขับได้แล้วก็ค่อนข้างเหมาะสมนะครับแต่ในคำว่าเหมาะสมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจริงๆมันก็อยู่ในแค่ระดับของคำว่าขับได้เท่านั้นแหละนะครับเพราะว่า skill ที่เป็นตีประชิดนะครับของตัว เอฟ เก้าสิบ เนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับเนี่ยระยะหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยให้ power มาแค่ สามพันสามร้อย นะครับตรงนี้เนี่ยถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องลุ้น cri กันเหนื่อยนิดนึงถ้าไม่ติด cri เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รีด damage แรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้า skill นี้เนี่ยปาดแล้วติด cri นะครับเขาจะมี increase critical damage ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ติด cri นะครับก็จะบอกว่า damage เนี่ยก็คือค่อนข้างจะธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าติด cri ขึ้นมาเนี่ยรับรองว่ารู้เรื่องนะครับส่วน skill damage ที่เป็น skill หลักของ เอฟ เก้าสิบ นะครับสิ่งที่ผมเรียกมันว่า skill หลักก็คือเป็น skill ที่ power แรงที่สุดนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโจมตีไกลนะครับซึ่งมันไม่ได้ผลของ ability ของน้องเลยข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ เอฟ เก้าสิบ ที่ค่อนข้างจะเหมาะกับน้องนะครับก็คือว่า ability ของหุ่นเองเนี่ยมันเป็น ability สาย attack แท้ๆนะครับเนี่ยก็จะมี increase attack ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ increase mobility ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อค่าพลัง vigor นะครับอยู่ในขั้น super high หรือว่า higher เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าเป็นหุ่นโจมตีที่สามารถเล่นสายประชิดได้บูได้เอาน้องมาขับได้ข้อเสียมีอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือ skill ประชิดเนี่ยต้องลุ้น cri นิดนึงสองมันเป็นตัวกาชาคุณจะทำดาวหุ่นตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นหุ่นสายโจมตีนะครับแล้วก็เป็นหุ่นที่อยู่ในสาย Develop ของ ยู ซี ด้วยทุกคนสามารถไป Develop ทำสามดาวกันได้อย่างง่ายๆแล้วก็ถ้าใครที่เล่น Expert หนึ่ง ไม่ผ่านไม่มีหุ่นดีๆเนี่ย จี สาม เป็นหนึ่ง unit ที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับ เอามาแทน อี ซี เอท ได้เลย จี สาม Gundam เนี่ยเป็นหุ่นสายโจมตีเช่นกันนะครับ มี ability ที่จะเพิ่มพลังโจมตีคล้ายๆกับ เอฟ เก้าสิบ นะครับ แต่ว่า ability เนี่ยมีแค่ สอง สกิลเท่านั้นก็ เอฟ เก้าสิบ มันเก่งกว่า เพราะว่ามันเป็นหุ่นกาชาเนาะ ตัวนี้มันเป็นหุ่น develop นะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่สกิลโจมตีกันบ้างนะครับ สกิลโจมตีนะครับที่เป็นสกิลโจมตีประชิดเนี่ยของ จี สาม เนี่ยก็ได้เปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าสกิลโจมตีประชิดของเขาสามารถโจมตีได้ สอง ช่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ มี power มาให้ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ยิ่ง เอช พี เหลือเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้แรงขึ้นได้ แต่ว่าสูงสุดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สกิลนี้ไม่มี critical นะครับ แต่ก็ได้ข้อดีในเรื่องของระยะนั่นเอง เป็นสกิลโจมตีประชิดที่ใช้ได้ถึง สอง ช่องนะครับ น้องก็สามารถแบบบางทีเดินไม่ถึงก็สามารถโจมตีจากระยะไกลก็ได้ หรือว่าสวนกลับในระยะไกลได้นะครับ สรุปให้เลยนะครับ จี สาม ตัวนี้เนี่ยใช้คำว่าแค่พอขับได้ แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว จี สาม เนี่ยเป็นสายยิงไกลมากกว่า สกิลบาซูก้าเขาเนี่ยแรงมากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เอาคนขับสายตีไกลมานั่งจะดีกว่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผ่านไป สอง ตัวแล้วไอ้แบงค์มันยังไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับ คือจริงๆผมจะบอกว่าน้องเก่งเกินจนไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะเอามาเป็นหุ่นคู่กายของน้องตอนนี้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมเลือกสักตัวหนึ่งนะครับว่าใครที่เหมาะที่สุดนะครับที่จะเอามานั่งนะครับ ใช้คำว่าเหมาะสมที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับ หุ่นตัวนั้นก็คือ S Gundam ครับ นี่คือหุ่นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็เป็นหุ่นที่จะเปิดได้เฉพาะในตู้กาชาเท่านั้น พามายกตัวอย่างที่หุ่นจริงของผมเลยนะครับ S Gundam เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเลือกจะใช้เฟืองทองด้วยซ้ำนะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเฟืองทองเนี่ยมันมีค่านะครับ อย่าเอาไปใช้อัพมั่วๆ นี่คือหุ่นที่เหมาะสมกับน้องที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับ เหมาะสมในเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขากัน พามาดูที่ความสามารถเมื่อเลเวลเต็มแล้วก็ สาม ดาวเต็มด้วยนะครับ พลังโจมตีนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสาม แต้มเลยทีเดียวนะครับผม ตรงนี้เนี่ยพลังโจมตีสามารถเทียบชั้นได้กับหุ่นระดับ ยู อาร์ เลยนะครับ ถามว่าทำไมมันเยอะนะครับ เพราะว่า S Gundam เนี่ยมี ability ที่เพิ่ม Attack เยอะมากนะครับ พาเข้ามาดูนะครับที่ ability ที่เพิ่ม Attack นะครับ ก็จะมี Increase Attack Level สอง นะครับ เพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Increase Accuracy Level หนึ่ง นะครับ เพิ่ม Accuracy ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีสกิลที่ สาม ด้วยนะครับ นี่ เอช พี Condition Increase Attack Level สอง เมื่อ เอช พี เต็มนะครับ เพิ่มพลังโจมตีตนเองได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม S Gundam เนี่ย โอ้โห ยิงแรงมากๆ วิธีการเล่น S Gundam นะครับ ก็แน่นอนว่าพยายาม maintain ระดับของ เอช พี เนี่ยให้เต็มอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้รีด damage ได้สูงสุดนะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่สกิลโจมตีของเขาบ้างนะครับ สกิลโจมตีที่ดีที่สุดของ S Gundam นะครับ คำว่าดีที่สุดเช่นเคย ผมจะอ้างอิงจาก Power นะครับ และในกรณีของ S Gundam ก็คือ Alice นะครับ มีที่เลเวลตันทั้งหมด สี่ สกิลนะครับผม Power ของ Alice เนี่ยเยอะสุดแล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของ Alice ก็คือ ระยะมันเป็น สอง ช่องเหมือนที่ผมแนะนำไปของ จี สาม เมื่อสักครู่นะครับ ว่ามันเป็น skill Melee Attack ที่ตีได้ สอง ช่อง นอกจากที่จะ Power เยอะแล้วตีได้ สอง ช่องแล้วนะครับ ยังมีโอกาส Critical ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง skill เขาเองเนี่ยก็มี Weapon Effect ด้วยนะครับ ก็คือเพิ่ม crit damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห จะบอกว่า S Gundam เนี่ยติด cri เข้าไปเนี่ยแบบไส้แตกแน่นอน วิธีการรีด damage skill นี้ให้สูงสุดนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ skill มันเป็นตระกูล special เนาะ เราก็จะต้องหาพวก boost damage special เข้ามานะครับ แล้วก็ defense down เข้ามานะครับ แล้วก็ค่อยเอาเจ้า S Gundam เนี่ยไปปาดเนี่ยรับรองว่าแรงถึงใจนะครับ ด้วยความสามารถของหุ่นเองเนี่ยที่มันแรงอยู่แล้วนะครับ power ถึง ห้าพันสี่ร้อย มี crit damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติด cri นะครับ เมื่อติด cri เท่านั้น ถ้าไม่ติด cri ตรงนี้ไม่เกี่ยว บวกไปกับความสามารถของน้องนะครับ ที่เพิ่มโจมตีประชิดแบบรัวๆนะครับ มี damage increase ด้วยนะครับ จะบอกว่านี่แหละคือหุ่นที่เหมาะที่สุดแล้วนะครับ ที่จะใช้คู่กับน้องในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามอนิเมะ G ควักในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูง ตัวผมเองเนี่ยไม่มีโอกาสได้ติดตามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะไปติดตามแหละนะครับ ก็จะทราบว่าหุ่นของน้องเนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น จี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง ซูกาอิเกลกุ๊กนะครับ ก็คือเป็นเกลกุ๊กของน้องซูกาอิในเวอร์ชั่นของอนิเมะ G ควักนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าปัจจุบันเนี่ยหุ่นตัวนี้เนี่ยยังไม่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับ ก็ผมแอบมโนเกาๆไว้นิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น episode หก ของอนิเมะใช่ไหมครับ ก็แจกน้องแม่มดซูกาอิมาก่อน แต่ว่าใน episode ต่อไป episode ที่ เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีหุ่นแจกมาหรือเปล่า หรือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยที่หน้าของกิจกรรม Fierce Enemy Assault นะครับ กิจกรรมที่ หนึ่ง ของเขาเนี่ยเป็น Red Gundam นะครับ แล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้เนาะเกมเขาก็มีกิจกรรมของ Oberon นะครับ แล้วก็ตัว Psycholo นะครับ แต่ว่ายังเหลือช่องสุดท้ายนะครับที่ยังขึ้นว่า No Enemies อยู่ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสมากๆเลยที่หุ่นกิจกรรมตัวที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นเกลกุ๊กของน้องชิโกะก็เป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ที่นี่แหละกิจกรรมที่สี่นะครับ จะเป็นหุ่นที่เหมาะสมกับน้องจริงๆสักทีนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาชวนคุยกันในวันนี้นะครับ ในส่วนของคนขับแจกฟรีที่เก่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งคนขับ เอส เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างหายาก ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้มาจากกิจกรรม แล้วก็ได้จากด่านเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกคนขับที่เราจะต้องไป scout มาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ก็แนะนำว่าตัวนี้เนี่ย up level เอาไว้สัก สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ปลดล็อกทั้ง สาม skill แล้วก็ลองใช้งานดูสำหรับหุ่นที่เหมาะสมนะครับ ก็เน้นเป็นสายโจมตีประชิดนะครับ ก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็น S Gundam แล้วก็รอนะครับ หวังว่าในอนาคตตัวละครบอสตัวที่ สี่ ของกิจกรรม Fierce Enemy Assault เนี่ย ก็จะเป็นเกลกุ๊กก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้เอามานั่งขับให้มันแบบตรงสายตรงรุ่นนะครับและคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับ ชื่อตัวละครชื่อหุ่นตัวใดที่ผมออกเสียงผิดออกเสียงไม่ถูกต้องเนี่ยฝากเพื่อนๆแก้ไขได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าผมไม่ได้ดูครบทุกภาคนะครับ อาจจะมีหุ่นที่ผมไม่รู้จัก คนขับที่ผมออกเสียงผิด ยกตัวอย่างเช่นน้องชิโกะเขาคนที่ดูอนิเมะก็จะเรียกกันว่าแม่มดแม่มด ผมเองไม่ได้ดูเนี่ยก็อาจจะยังไม่ get นะครับว่าไอ้คำว่าแม่มดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกราบขออภัยไว้ณที่นี้ก็แล้วกันนะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับสละเวลาของเพื่อนอันมีค่าอีกสัก หนึ่ง วินาทีนะครับฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปคลิกกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันละกัน อยากได้คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ SD Gundam G Generation Eternal หรือว่าเกมมือถือหรือเกมออนไลน์อื่นๆนะครับขอกันเข้ามาได้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ